สวัสดีค่ะสำหรับรถมือสองสวยๆในวันนี้นะคะ เป็นรถบ้านเจ้าของมือเดียวจากป้ายแดงเลย กับรถ Isuzu D-Max สองจุดห้า เอส แอล เอ็กซ์ ปี สองพันห้า ค่ะ รถสวยทรงหล่อหน้าหลังได้บางเดิมเลยค่ะ เจ้าของดูแลรักษาอย่างดีไม่เคยชนหนักหรือจมน้ำ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ สีสวยเงางามรอบคันเลยค่ะ รถสภาพดีมากใสๆเลย รถขับไปแล้วกว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน กว่ากิโลเมตร ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอนเลยค่ะ ภาษีใช้ยาวไปถึง สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีหน้านู่นเลยค่ะ ระบบเกียร์ธรรมดาค่ะ เกียร์ดีเข้าชิดทุกเกียร์ค่ะ เฟืองท้ายไม่หลุดไม่หอนสภาพดีเลยค่ะ เครื่องยนต์ดีเซล คอมมอนเรล สองพันห้าร้อย ซีซี เทอร์โบ เครื่องยนต์ดีขับทางไกลได้สบาย อัตราเร่งดีใช้ได้เลยค่ะ น้ำไม่ไอไม่ดัน ระบบของเหลวปกติ คานหน้าเดิมสวยเลยค่ะ น็อตซุ้มซอกต่างๆได้บางเดิมไม่มีขยับนะคะ ฝากระโปรงเดิมเลย แผ่นเพจอยู่ครบสมบูรณ์ ช่วงล่างดีเช็ดซีสวยไม่ผุไม่ดามไม่สนิมพร้อมลุยได้เลยค่ะ กระบะไลเนอร์ท้ายได้เดิมๆเลยค่ะ สภาพดีมากค่ะ รถติดฟิล์มกรองแสงมาให้แล้วรอบคัน ล้อแม็กสวย ยางมิชลินใหม่ๆ ปี สองพันยี่สิบสอง ใช้กันไปยาวๆเลย ภายในสวยสะอาดเรียบร้อยค่ะ อุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆใช้งานได้ดีตามปกติ แอร์เย็นเพลงเพราะค่ะ พวงมาลัย power กระจกปรับไฟฟ้า รถสวยพร้อมใช้เลยค่ะ เบาะหนังหน้าหลังสภาพดีเลยค่ะ มีริ้วรอยบ้างตามการใช้งาน โดยรวมถือว่าภายในสวยใสใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ รถบ้านค่ะ ชุดเล่มเอกสารพร้อมโอน เจ้าของมือเดียวจากป้ายแดงนะคะ ภาษีไม่ขาดด้วย ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะคันนี้ มาส่งต่อกันในราคาเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ สนใจยังไงก็ติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สี่ ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง หก เก้า ได้เลยค่ะ สนใจดูรถและมาทดลองขับก่อนตัดสินใจได้ที่กระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครค่ะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วพบเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ